รู้สึกอึดอัดใจไหม ที่ต้องคบกับคนที่สวมหน้ากากคุยกับเรา ใส่หน้ากากคุยกับเรา ยิ้มแย้มแจ่มใส นะดีใจด้วยนะพี่ ดีใจด้วยนะ ที่พี่ตำแหน่งขึ้น ดีใจด้วย ด้วยหน้าเก่า ซึ่งบอกว่าดีใจด้วย แต่เมื่อสวมหน้ากากก็อาจจะดูงามขึ้นแต่ว่าใจที่ส่งผลให้หน้าเก่ามันตรงข้ามกันกับหน้ากาก อาตมาเชื่อว่าหลายท่านที่รู้สึกอึดอัดใจกับการสวมหน้ากากที่คนอื่นใส่ให้กับเรา เพื่อที่จะให้เรา ใส่หน้ากากกับคนอื่นด้วยความเป็นลูกน้องแต่เมื่อมีคำสั่งนายบอกว่าคุณต้องใส่หน้ากากคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้จึงกลายเป็นว่าเราเองไม่ได้มีตัวตนของเราเองชัดเจนไม่มีจุดยืนด้วยการที่เมื่อคนอื่นสั่งให้เราใส่หน้ากากให้กับคนอื่น ใส่หน้ากากให้กับตัวเองสนทนากับคนอื่น ก็จึงกลายเป็นว่าหนึ่งเราไม่มีจุดยืนของตัวเองเพราะเราก็ใส่หน้ากากให้กับคนอื่นสองคนที่ใส่หน้ากากให้กับเราก็เชื่อว่าหลายคนเขาก็มีเหตุผลในการใส่หน้ากาก แต่ถ้าวันนี้เรามีหน้าเก่า ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็มีไมตรีที่ออกมาจากใจตามคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยการใช้หลักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในพรหมวิหารสี่อยู่ร่วมกัน ถ้าวันนี้ฮะถ้าหากว่าเราได้ฉีกยิ้ม ฉีกยิ้มจากหน้าเก่า แล้วก็ฉีกยิ้ม ที่หน้ากาก ไม่จำเป็นต้องมีรอยยิ้ม ที่หน้ากาก โดยการอาศัยหน้าเก่าอาจจะเป็นหน้าแก่ๆแต่เป็นหน้าเก่าที่ไม่ทำให้เกิดความโกรธเชื่อว่าหน้ากาก ในโลกนี้ทุกหน้ากากจะถูกฉีกทิ้งไป จึงขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจเถิดว่าหนีไม่พ้นในเรื่องของโลกสมมุติเมื่อเราอยู่กับโลกสมมุติ ก็จำเป็นที่จะต้องอยู่กับโลกสมมุติแต่ขอให้ เราได้ จำเป็นต้องใส่หน้ากากใส่กันก็ให้คนอื่นสามารถมองทะลุหน้ากากและเห็นใจเราได้ว่า ฉันจำเป็นที่ต้องทำแต่ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ก็ทำงานไปด้วยความจริงและเข้าใจสัจธรรมข้อนี้ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขธรรมะวันนี้กับหน้าเก่าที่เห็นชัดกว่าหน้ากาก ขอเจริญพร